มีกี่คนที่สามารถเก็บมือถือระหว่างนอนได้ หากไม่ได้หรือคิดว่าไม่ควร มันก็อาจเป็นเพราะ คุณอยู่ร่วมกับคนอื่น และไม่อยากให้พวกเขามายุ่งกับมือถือของคุณ คุณเป็นคนชอบใช้โซเชียลมีเดียและอดไม่ได้ที่ต้องเอานิ้ว refresh โซเชียลมีเดียของคุณ แม้ว่าไม่มีอะไรใหม่ก็ตาม คุณเป็นพวกบ้างานและไม่สามารถเลิกคิดเรื่องงานได้ เลยจำเป็นต้องเช็คอีเมลตลอดเวลาที่มือคุณจับมือถือ หรือคุณอาจจะเพิ่งอกหักมา เลยแอบตามดูแฟนเก่าตลอดทั้งคืน อาจมีสาเหตุอื่นๆด้วย แต่ประเด็นคือ คุณมักจะหาข้ออ้างเล่นมือถือได้ตลอดเวลา ดังนั้นเองคุณจึงตัดสินใจว่าจำเป็นต้องเก็บมือถือไว้กับตัวระหว่างเวลานอน ยินดีด้วยนะ ตอนนี้คุณเป็นทาสมือถือแล้ว เราวิเคราะห์แล้วว่าทำไมคุณเก็บมือถือไว้ มาดูว่าทำไมไม่ควรดีกว่า แสงประดิษฐ์สีฟ้าจากมือถือและจอจะทำลายสมองและรบกวนนาฬิกาชีวภาพ ซึ่งคือนาฬิกาในร่างกายเราที่คอยวัดเวลา การที่นาฬิกาชีวภาพรวน แปลว่าระบบการนอนของคุณจะผิดปกติ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะง่วงนอนมากตลอดกลางวันแทนที่จะเป็นกลางคืน การหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินในสมองจะลดลง แปลว่าฮอร์โมนที่เป็นส่วนสำคัญในการรักษานาฬิกาชีวภาพให้เหมาะสม ซึ่งช่วยให้คุณสามารถเข้าสู่ภาวะหลับลึกได้เกือบจะโดนทำลายไป ภาวะเรมในการนอนจะลดลง ภาวะเรมหรือนอนและตาขยับมีความสำคัญในการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการสร้างโปรตีน เพิ่มความทรงจำและมีส่วนช่วยในการสร้างทักษะความคิดสร้างสรรค์กับการแก้ปัญหาด้วย นี่คือสาเหตุที่ทำให้ทารกนอนเป็นเวลา เพราะพวกเขาหลับในภาวะเรม หลังจากคุณเล่นมือถือแล้ว คุณจะตื่นตัวและไม่ง่วง และมันจะทำให้คุณไม่รู้สึกง่วงอีกเลย คุณจะตื่นมาอย่างเหนื่อยล้าและหงุดหงิดจนเป็นวันที่แสนน่าเบื่อของคุณ เมื่อคุณอารมณ์ไม่ดี จะส่งผลต่อระบบการเผาผลาญ คุณจะอยากกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และยังเสี่ยงต่อการมีปัญหาด้านหัวใจอีกด้วย ตอนนี้เรารู้แล้วว่า การนอนโดยไม่มีมือถือมันทำให้คุณหลับได้ดีกว่ามี สุขภาพดีกว่า และตื่นมาอย่างสดใส คึกคักกับมีความสุข คืนนี้ลองดู นอนให้เหมือนทารกแล้วคุณจะขอบคุณเรา ถ้าคุณเคยได้ยินว่าควรเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ควรยกมือขึ้น ต่อให้คุณไม่มีเครื่องวัดออกกำลังกาย อย่างเช่น Fitbit หรือ Apple Watch ตามที่เครื่องวัดออกกำลังกายหรือเครื่องวัดก้าวบอก การเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันเป็นหนึ่งในหนทางที่ดีต่อสุขภาพที่สุด ขอบอกนะ ว่าเรามีอุตสาหกรรมทั้งหมดสนับสนุนคำพูดนี้ แต่ทำไม ตัวเลข หนึ่งหมื่น นี้มันพิเศษตรงไหนกัน ทำไมไม่เป็นอย่างอื่น หมอกับนักวิทยาศาสตร์ไปเอาตัวเลขกลมๆ แล้วบอกว่ามันจะดีต่อสุขภาพแบบนี้มาจากไหน ที่จริงแล้ว ตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดจากวิทยาศาสตร์ จุดเริ่มต้นของตัวเลขนี้ต้องย้อนกลับไปกลางยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในญี่ปุ่น ตอนมีเครื่องวัดก้าวที่สวมใส่ได้เครื่องแรกออกมา ผู้พัฒนาตั้งชื่อมันว่ามันโปเกะ ซึ่งแปลได้ตรงตัวว่าเครื่องวัดก้าว หนึ่งหมื่นเก้า พวกเขาอาศัยโฆษณาชวนเชื่อในโตเกียวโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อโปรโมทมัน จากนั้นหลายสิบปีต่อมา ผู้คนก็พยายามเดินให้ได้ตามตัวเลขที่พวกเขาอ้าง เป็นเพราะการตลาดอันสร้างสรรค์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลย ไม่มีหลักฐานแน่ชัดบ่งบอกว่าคุณควรเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เพื่อให้มีสุขภาพดี ที่จริง สิ่งสำคัญคือคุณเคลื่อนไหวร่างกายเร็วขนาดไหนต่างหาก นั่นแหละวิทยาศาสตร์ งานวิจัยยังแสดงให้เห็นว่าการออกกำลังพอเหมาะหรือหักโหมจะสามารถช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ ลดความรู้สึกกระสับกระส่าย ทำให้นอนหลับสนิทขึ้น กระดูกแข็งแรงขึ้น และอื่นๆ ดังนั้นจึงมีแนวคิดมากมายให้ใส่ใจ เรื่องเวลาในการออกกำลังกายมากกว่าสนใจจำนวนก้าว ยกตัวอย่างเช่น ชาวอเมริกัน ประชากรส่วนใหญ่โดยเฉลี่ย ควรออกกำลังกายแบบพอประมาณอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือออกกำลังกายแบบหักโหม เจ็ดสิบห้า นาทีต่ออาทิตย์ และขอบอก เราเปลี่ยนหลักการนี้ให้เป็นจำนวนก้าวได้ด้วย เท่าไหร่นะเหรอ การออกกำลังแบบพอเหมาะ ช่วยเผาผลาญพลังงานอย่างน้อย สาม เท่า เมื่อเทียบกับการเผาผลาญตอนที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย งานวิจัยบอกว่าในบางคน การเผาผลาญพลังงานแบบนี้จะมีค่าเท่ากับการเดิน หนึ่งร้อยเก้า ต่อนาที หรือประมาณ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นคุณจะต้องเดินราว หนึ่งหมื่นห้าพันเก้า ต่ออาทิตย์หรือราว สองพันหนึ่งร้อยเก้า ต่อวัน แต่เฮ้ย ไม่ต้องห่วง หากคุณเดินไม่ได้มากขนาดนั้น ยังมีวิธีออกกำลังกายแบบอื่นอีกมากมาย หากคุณไม่ชอบการเดิน คุณก็แค่ต้องทำตามข้อแนะนำของสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาก็เท่านั้น ฟิตใน หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก จงทำกิจกรรมที่มีค่าเท่ากับการออกกำลังกายพอประมาณอย่างน้อยอาทิตย์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือทำกิจกรรมที่เท่ากับการออกกำลังกายแบบหักโหมอาทิตย์ละ เจ็ดสิบห้า นาที หรือจะทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปตลอดทั้งอาทิตย์ก็ได้ ขยับให้มาก นั่งให้น้อย จงเคลื่อนไหวตลอดทั้งวัน ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ดีกว่าอยู่นิ่ง เพิ่มความหนักหน่วง ออกกำลังแบบพอเหมาะหรือหักโหมจะดีที่สุด เมื่อร่างกายคุณคุ้นเคยมากขึ้นแล้ว จงเพิ่มเวลาและหรือความหนักหน่วงเพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้น เพิ่มกล้ามเนื้อ จงทำกิจกรรมที่มีค่าเท่ากับการใช้กล้ามเนื้อแบบพอเหมาะหรือแบบหักโหม เช่นออกแบบแรงต้านหรือ weight training อาทิตย์ละสองครั้ง รู้สึกดีขึ้น การออกกำลังจะทำให้คุณนอนหลับสนิทขึ้น ความทรงจำ การทรงตัวและระบบทางความคิดดีขึ้น น้ำหนักจะลดลง ไร้โรคเรื้อรัง โรคจิตเสื่อม และซึมเศร้า มันเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะทำเพื่อสุขภาพได้ จงไปออกกำลังกายซะ ไม่ต้องสนเรื่องนับก้าวหรอก ชอบวิดีโอใช่ไหม เธอเคยกดปุ่มนาฬิกาปลุกอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งหรือเปล่า เธอต้องใช้นาฬิกาปลุก ห้า ตัวเพื่อทำให้ตื่นไหม เธอมักไปทำงานสายเพราะปิดนาฬิกาปลุกหรือเปล่า ถ้าเธอไม่ใช่คนที่ชอบตื่นเช้า และพบว่าการตื่นตรงเวลาเป็นเรื่องยาก นี่คือเคล็ดลับ ห้า อย่างที่จะช่วยเธอเรื่องนาฬิกาและตื่นอย่างสดใส ตั้งนาฬิกาห่างๆ เมื่อทำแบบนี้ เธอจำเป็นต้องลุกขึ้นแล้วไปปิดนาฬิกา ยิ่งกว่านั้นการปล่อยมันดังยังโหนวกหูอีกด้วย การตื่นและการเดินจะทำให้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหว และทำให้ร่างกายสดชื่นด้วย เปิดไฟหรือปิดม่านทิ้งเอาไว้เพื่อให้แสงลอดเข้ามา คนส่วนใหญ่มักชอบห้องมืดๆระหว่างนอน เพราะแสงสว่างมักเป็นสัญญาณที่ทำให้เราตื่น ดังนั้นการทำให้แสงยามเช้าเข้าห้อง คือวิธีที่ดีสุดเพื่อให้ตื่น มีจุดหมายหรือเหตุผลในการตื่น เธอเคยจำเป็นต้องตื่นเช้ากว่าปกติ เพราะต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินไหม นี่เป็นเพราะเธอมีเส้นตาย และบางอย่างที่จำเป็นต้องทำทันทีที่ตื่น การตั้งเหตุผลในการตื่นทุกวันอาจเป็นกิจกรรมที่เธอชอบ เช่นการปั่นจักรยานหรือเพื่อไปเข้ายิม การมีกิจกรรมให้ทำจะทำให้เธอตื่นง่ายกว่าเดิมมาก ตื่นในวัฏจักรที่ถูกต้อง งานวิจัยระบุว่าปริมาณการนอนช่วงเรมมีความสำคัญกว่าปริมาณการนอนทั้งหมดของเรามาก การงีบทำให้สมองสับสน และส่งผลกระทบต่อวัฏจักรเรม การตื่นขึ้นมาระหว่างอยู่ในวัฏจักรเรมทำให้เธอรู้สึกง่วงนอนและเซื่องซึม ดังนั้นหากเธอนอนในช่วงเวลาที่ถูกต้องจะช่วยให้เธอตื่นได้ง่ายขึ้น ดื่มน้ำ การดื่มน้ำในตอนเช้าทำให้ร่างกายสดชื่นและสดใสในทันที นอกจากนี้ยังเพิ่มระดับพลังงานในร่างกาย และทำให้ตื่นตัวหลังตื่นนอนด้วย น้ำจะให้พลังงานสมองและลดความเหนื่อยล้ากับอ่อนเพลีย ดังนั้นจงดื่มน้ำก่อนที่เธอจะกดนาฬิกานะ หากเธออยากรู้ความจริงที่น่าทึ่งกว่านี้จากการดื่มน้ำเป็นอย่างแรกในตอนเช้า อย่าลืม Subscribe ช่องของเราและกดที่ระฆังเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอล่าสุดของเราด้วยตอนเด็กเราทุกคนอยากมีพลังเหนือมนุษย์ แล้วเธอล่ะอยากมีพลังแบบไหน มนุษย์เฝ้าใฝ่ฝันมานานแล้วว่าอยากบินได้ บางทีมันอาจฝังอยู่ในตัวเรา เพราะเราได้แรงบันดาลใจจากนกตั้งแต่เด็ก และโตขึ้นมาจากการได้ชมหนังซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆ แม้ตอนเราโตแล้ว เราก็เชื่อว่าเราบินได้ เราเชื่อว่าไปแตะขอบฟ้าได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นคงจะดี หนึ่ง เธอเคยคิดไหมว่าถ้าเราบินได้มันจะเป็นยังไง เธอจะไม่ต้องขึ้นเครื่องบินอีก ถ้าเธอบินจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ เธอจะขึ้นเครื่องบินไปทำไม ในเมื่อสามารถไปได้โดยไม่ต้องเสียเงิน สอง รถทำให้เกิดมลภาวะในอากาศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปี คนเจ็ดล้านคนตายเพราะมลภาวะในอากาศ หากเราบินได้ เราจะเห็นมนุษย์บินได้มากกว่าจำนวนรถยนต์และรถบัส มันเป็นการลดจำนวนพาหนะบนท้องถนนด้วย ทั้งยังลดมลภาวะและลดอัตราเสี่ยงของอุบัติเหตุอีก สาม เธอไม่ต้องนั่งรถติด บอกลารถติดชั่วโมงเร่งด่วน และบินกลับบ้านได้เลย โดยไม่ต้องเสียเวลานั่งอยู่ในรถ สี่ หากเธอกลับดึกก็ไม่ต้องห่วง เธอสามารถบินไปยังที่หมายได้ตามกำหนดเวลา ห้า หากเธอมีความฝันอยากไปเที่ยวทั่วโลกมันจะเป็นจริง เธอสามารถไปเที่ยวทั่วโลกได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาหรือเงิน หก ความน่าจะเป็นจากการเสียชีวิตในอุบัติเหตุรถยนต์คือหนึ่งใน ห้าพัน แปลว่าทุกปีจะมีคนตายเพราะอุบัติเหตุ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น คน ในทางตรงกันข้าม โอกาสเสียชีวิตเพราะเครื่องบินคือหนึ่งในสิบเอ็ดล้าน นี่แปลว่าหากมนุษย์บินได้ คนที่เสียชีวิตระหว่างเครื่องบินตกจะเข้าใกล้ศูนย์ เจ็ด คนส่งอาหารจะมาถึงภายใน สิบห้า นาทีหรือน้อยกว่านั้น แปด การบันทึกเรื่องการย้ายถิ่นฐานของประชากรจะเป็นไปไม่ได้ และแนวคิดเรื่องพลเมืองกับเขตแดนต่างๆจะหายไป เก้า พาหนะบนดินซึ่งรวมรถ เก้าร้อย ล้านคันจะลดลง และเครื่องบินจะใช้ในการขนส่งเท่านั้น สิบ ทุกวันมีเครื่องบินกว่า แปดหมื่นห้าพัน ลำบินอยู่เหนือหัวเรา และคิดเป็นคนโดยประมาณคือ ยี่สิบหกล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน คน หากมนุษย์บินได้ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม คงมีคนขี้เกียจที่ยอมขับรถไป สองถึงสาม กิโลเมตรแทนที่จะกระพือปีกบิน แม้จะมีข้อดีมากมาย แต่นักวิทยาศาสตร์ระบุว่ามนุษย์คงไม่สามารถบินได้แน่ เพราะเราต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากเพื่อทำให้บินได้ เราตัวใหญ่และหนักเกินไป ต่อให้เรามีปีกขนาดใหญ่ เราก็ไม่สามารถสร้างแรงยกได้มากพอ และควบคุมทิศทางได้ นกบินได้ก็เพราะปีกมันกว้าง กับกล้ามเนื้อปีกแข็งแกร่ง สมดุลกับขนาดตัวของมัน อีกอย่าง พวกมันมีโครงกระดูกแบบ non-entity ซึ่งกระดูกกลวง จึงทำให้ลดภาระของปีกได้ ในอดีตมีความพยายามมากมาย เพื่อจะทำให้มนุษย์บินได้ ตำนานกรีกโบราณกล่าวว่า ลีโอนาร์โด ดาวินชี ก็ศึกษาการบินของนก และเกิดแนวคิดอุปกรณ์การบินส่วนตัวที่น่าตื่นเต้นเพื่อช่วยให้มนุษย์บินได้ ตั้งแต่นั้นมนุษย์ก็พิชิตท้องฟ้าด้วยเครื่องบินเจ็ต เฮลิคอปเตอร์ และยานอวกาศ อย่างไรก็ตาม มนุษย์ยังคงหาหนทางใหม่ต่อไป เราแค่ยินดีกับมัน และปล่อยให้จินตนาการโบยบิน
ทำไมเราถึงมีลายนิ้วมือ เชอร์ล็อกโฮมส์มักพูดว่าไม่มีอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ นั่นคือเรื่องจริง อาชญากรมักจะทิ้งร่องรอย และคุณทุกคนที่รักการดูภาพยนตร์นักสืบต่างๆ จะรู้ว่าลายนิ้วมือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการติดตามอาชญากร แต่คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมเราถึงมีลายนิ้วมือ และพวกมันมีบทบาทอย่างไรในชีวิตของเรา วันนี้เราจะมาตอบทุกคำถามของคุณเกี่ยวกับลายนิ้วมือ เริ่มกันที่ลายนิ้วมือคืออะไร ลายนิ้วมือคือรอยประทับหรือเครื่องหมายที่เกิดจากแรงกดหรือการเสียดสีของนิ้วมือมนุษย์ พวกมันเป็นลายก้นหอยเล็กๆ และลวดลายอื่นๆที่ปลายนิ้วของคุณ ลวดลายของลายนิ้วมือมีสามแบบ ลายมัดหวาย ก้นหอย และลายโค้ง การตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือหรือ dactyloscopy เป็นกระบวนการเปรียบเทียบลายนิ้วมือที่เกิดขึ้นจากสันนิ้วมือ ฝ่ามือ และนิ้วเท้า เพื่อดูว่ามันมาจากที่เดียวกันหรือไม่ และตอนนี้คำถามคืออะไรคือวัตถุประสงค์ของลายนิ้วมือ หรือทำไมเราถึงต้องมีมัน นักวิทยาศาสตร์ให้เหตุผลมานานแล้วว่าลายนิ้วมือช่วยให้มนุษย์จับวัตถุได้ด้วยการสร้างแรงเสียดทาน พวกเขาคิดว่ารอยบนลายนิ้วมือของเราอาจช่วยให้บรรพบุรุษของเราจับบนพื้นผิวที่ขรุขระได้ วัตถุประสงค์ที่เป็นไปได้อีกประการหนึ่งของลายนิ้วมือคือมันช่วยให้เรามีความรู้สึกในการสัมผัสที่ดีขึ้นและช่วยในการระบุวัตถุต่างๆภายใต้ลายนิ้วมือคือ mechanoreceptor มันคือตัวรับความรู้สึกที่ตอบสนองต่อแรงเสียดทานที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของปลายนิ้วตามพื้นผิวหรือวัสดุและส่งข้อมูลการสัมผัสไปยังสมองเหตุใดเราจึงมีลายนิ้วมือที่ไม่เหมือนใคร ลายนิ้วมือใช้เพื่อระบุบุคคล เพราะลายนิ้วมือของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน คนเราสามารถมีรูปแบบลายนิ้วมือที่คล้ายกัน แต่ก็ไม่มีทางเหมือนกัน ความจริงแล้วลายนิ้วมือนั้นมีความพิเศษยิ่งกว่า ดี เอ็น เอ เสียอีก ยกตัวอย่างเช่น ฝาแฝดอาจมี ดี เอ็น เอ ตรงกัน หรืออย่างน้อยก็ส่วนใหญ่ แต่พวกเขาไม่สามารถมีลายนิ้วมือเดียวกันหรือเหมือนกันได้ ในความเป็นจริงแล้ว ลายนิ้วมือก็มีความแตกต่างกันระหว่างนิ้วมือแต่ละนิ้วของคุณเอง ซึ่งหมายความว่าลายของมันไม่ซ้ำกันในแต่ละนิ้ว คุณสามารถเผาทำลายลายนิ้วมือของคุณได้จริงหรือ ใช่ คุณทำได้ การตัดหรือเผาทำลายที่ลึกลงไปกว่าชั้นนอกของผิวหนัง อาจส่งผลกระทบต่อรูปแบบลายนิ้วมืออย่างถาวรความจริงก็คือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของลายนิ้วมือนั้นไม่เคยหรือไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่เราทุกคนสามารถรู้ได้ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอย่างแน่นอนในการระบุตัวตนของบุคคลนั้นๆ เราหวังว่าเราได้ตอบคำถามของคุณทั้งหมดที่เกี่ยวกับลายนิ้วมือ